ใน part ที่แล้วครับพี่จ๊าบได้ทำการเสริมทัพนักเตะมาเพิ่มอีกสี่คนนะ นั่นก็คือผู้รักษาประตูเป็นเดวิด ดี เค อาร์ ครับผม แบ็กซ้ายเป็นคาดิโอกู ปีกซ้ายเป็นจามี่กิเทนนะ แล้วก็กองกลางเคเฟนตูรามครับผม แต่ถ้าว่าเสริมแค่นั้นเนี่ยมันยังน้อยไปครับผม เราต้องทำการวางแผนระยะยาวนะ นั่นก็คือ หานักเตะดาวรุ่งครับผม เดี๋ยวผมจะทำการส่ง scout ไปหานักเตะ เซนเตอร์แบ็ก ฝั่งเอเชียนะ ผมอยากได้นักเตะ เกาหลีครับผม อย่างเช่นแบบคิมมินแจอะไรอย่างนี้ ก็ เดี๋ยวส่งไปหาเซนเตอร์แบ็กครับผม นี่มาเลยสามตำแหน่งสามสไตล์ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวรอ scout เราส่งข่าวมาดีกว่าว่า อีกสามเดือน เราจะได้ดาวรุ่ง นิวคิมินแจหรือเปล่า ก็รอลุ้นกันครับ ก็มาแล้วครับ วันนี้เรามาเยือนด้านสเปเซียนะ ก็วันนี้เราก็จะมาเอาสามแต้มอีกเช่นเคย ปีนี้เราต้องไปยูฟ่าให้ได้นะครับ เพราะว่าการรอคอย สี่สิบสี่ ปี สี่สิบสอง ปี ของด้านโรม่าเนี่ย ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ จากการที่พี่จ้าวเข้ามาเนี่ย ทรงทีมเริ่มดีขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น line up สิบเอ็ดตัวจริงของด้านสเปเซียนะครับผม มาในระบบอะไรเนี่ย ห้า สาม สอง line up ค่อยๆขึ้น ก็ตามนี้ครับผมของทางด้าน line up สเปเซียนะ โค้ชเป็นเนี่ยลูก้าเดงเกโล แล้ว line up สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้านโรม่าครับผม วันนี้ผู้รักษาประตูเป็นเดวิดเคอาร์นะ แล้วก็วันนี้มาชินี่ลงเป็นตัวจริงครับผมเฮอร์โมโซเจ็บนะ ยังไม่หายเลย ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายครับผม ตามนี้อ่ะวันนี้ผม เอาเด็กดาวรุ่งของเราเป็นตัวสำรองด้วยนะซานเชส เดี๋ยวนี้ได้เห็นฟอร์มดาวรุ่งของเราด้วยครับ เกมเริ่มนะครับ สเปเซียเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มก่อน มาในชุดสีขาว ฝ่าคีตันเต้ เอ้าไม่ใช่ถึงโดบิกครับผม โดบิก กิเทนวิ่งแล้ว กิเทนมาแล้ว ไหลให้ตรงกลางตูรามยิง โอ้โห แต่ว่าน่ายิงเองว่ะกิเทน โอเค คาดิโอกูดักได้ครับ ได้สวนกลับ ได้สวนกลับแล้ว จามี่กิเทน จามี่กิเทนมาเอง จามี่กิเทนมาเอง จามี่กิเทนลากครึ่งสนามมา แล้วยิงเองลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมจากจามี่กิเทน มีประตูแรกแล้วนะ กิเทน จากที่ ฟอร์มอาจจะนิ่งๆไปหน่อยในช่วงสามนัดใน part ที่แล้วนะ part นี้มีประตูแล้วครับผม จามี่กิเทน เอาแล้วโดบิกวิ่งโอ้แต่ไม่ถึง บอลอยู่ที่ตูรามครับ หามิด หามิด มิดคืนตูรามไปก่อน โดบิกขออยู่แล้วเดบล่า เอาเซเลสกี้ เอาแล้วเดบล่าได้ไหมโอ้โหเขาแก้มาทันครับ คาเดโอกู คาเดโอเจอคาเดโอกูก็หนีไม่พ้นครับคาเดโอกูฝากจามี่กิเทน จามี่กิเทน ใช้ความผิว โดบิกวิ่งแล้วมาแล้วฉีกออกมาอย่างสวย แล้วทำยังไง เซเลสกี้ตรงกลางแล้วยิงลูกนี้แล้วซ้ำเดบล่าหนึ่งสองประตูต่อศูนย์นะผมจากทางด้านเดบล่า มามาเป็นชุดเป็นชุดอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ โรม่าขึ้นนำไปก่อนแล้วสองประตูต่อศูนย์นะ ลูกนี้โดบิกฝากเซเลสกี้ยิงจังหวะแรกติดนะ แล้วก็จังหวะได้ซ้ำของเดเบล่า น่าจะมีตัวสุดท้ายที่เพิ่งถอยออกมานะ ก็เลยไม่รับหน้าครับผม เอ้ยโอเคเอดิก้าจิ้มได้แล้ว ฝากกิเทนให้ตรงกลางที่โดบิกครับผม มาไว มาดังพายุ ผมกระหน่ำกิเทนวิ่งแล้ว เอาแล้วไหลมาถึงกิเทนด้วย กิเทน ขอล็อกหนึ่งที เซเลสกี้ยิงลูกนี้แล้วสามลูกต่อศูนย์ครับผม จากทางด้านเซเลสกี้ โอ้โห แป๊บแป๊บมีสามลูกแล้ว โรม่า มาเหนือจริงๆครับผมเกมนี้ ปีนี้ของเขาดีจริงว่ะโรม่าเนี่ย แล้วก็หมดลงเรียบร้อยครับผม โรม่าเอา เอ๊ะ โรม่าขึ้นนำไปก่อนสามลูกต่อศูนย์นะ ในครึ่งแรก ฮามิด ตูรามวิ่งแล้ว ไหลเซเลสกี้ทีนึงแล้ว มาแล้วประตูที่สี่หรือเปล่า โอ้ยเอ้ย เอาเอายังเข้าทางอยู่แล้วยิงตรงนี้ เอ้ย ยิงโดบิก เอ้ย ยิงแล้วสี่ประตูต่อศูนย์นะผม เดบาร่า ไม่ใช่โดบิก มา ดิบาร่า มีลุ้นให้ติดเอาแล้วหลุดกล้องไปเลย เอาไปไหนอะเฮีย เฮียสองคนอะก็ลูกนี้มันคุกคิกนะครับ เซเลสกี้ยิงจังหวะแรกติด แล้วติดเซเลสกี้ทีนึงแล้วเดบาร่าไป จิ้มยิงได้นะผม ก็ดิบาร่ามีลุ้นแฮตทริกด้วยนะ แล้วไหลมา เอดิก้าโดนยิงลูกนี้โอเค ก็ไม่หนีมือลงพี่เดนะ ออกด้านข้างผม ฮามิดมาแล้ว และสวนกลับให้ให้ไข่อะเดบาร่าวิ่งแล้ว เดบาร่าได้แฮตทริกหรือเปล่า เดบาร่ากระชากมาเองแล้ว กดเลยลูกนี้แล้ว โอ้โหชนคาน ก็พี่จ๊าบขยับนะครับ ส่งทางด้านปาเลสกินีแทนคิตันเต้นะ แล้วก็ซานเชสดาวรุ่งของเราแทน ใครวะ เออสเลสกี้อ่ะ ปีกขวาครับผม ตรงกลางใครก็ได้เก็บได้ไหมโอเค มาชินี่เก็บได้ฝากซานเชสไป โซฟอร์มดาวรุ่งของเราสับหนีแน่แน่ไม่ทันบอลนะดีขาไวดีดาวรุ่งเราเราให้มาที่ ให้ตูรามไปทีนึงตูราม ตบโอ้โหตูรามน่าจะยิงเองว่ะ มาอีกทีนึงบอลสองยังเป็นของทางสเปเซียอยู่นะแล้วฮอยฮอยลุนเอนิกาจิ้มได้ผมคาดูคูแก้มาปาเลสกินี ปาเลสกินีลากมาเองครับผม แล้วไหลให้ลูกนี้เดบาร่าได้แฮตทริกหรือเปล่าอุ้ยโดนตัดเกมจังหวะนี้แดงแน่นอนครับผม โอ้ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะโดนนำสี่ศูนย์ก็ใช่ว่าจะตามทันแล้วนะตัดเกมอย่างนี้โดนแดงครับผม เรียบร้อย แบบนี้ เดบาร่าจะได้แฮตทริกหรือเปล่าก็มารอลุ้นกันครับ นี่ตรงกลางนี่ตรงกำแพงตัวเล็กๆนี่ สี่หลอด ยิงลูกนี้เดบาร่าโอ้โหปั่นหลุดกรอบไปครับ หนูตันเตะจะปาประตูของทางด้านสเปเซียก็น่าจะหมดลงตรงนี้แล้วล่ะครับ โยนออกมา ฮามิดมงได้ไหมไม่ได้ครับผมแล้วก็หมดลงเรียบร้อย วันนี้โรม่ามาเยือนทางด้านสเปเซียก็เอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะ ฟอร์มเห็นได้ชัดนะครับว่าทางด้านโรม่าเนี่ยถือว่าดีขึ้นเลยนะ จากสี่เกมที่ผ่านมา ก็ สุดยอดครับผมหน้าเป้าเราถือว่าจบได้คมกันมากๆ ก็ Team of the Week สัปดาห์นี้นะครับเป็นทางด้านดิบาร่าแล้วก็เอนดิก้าติดนะครับ เอนดิก้าเนี่ยคือแบกแผงหลังมากเลยนะส่วนดิบาร่านี่ก็แบกกองหน้าเหมือนกัน โดบิกเกมที่แล้วก็เหมือนจะหายไปหน่อยแต่เสียดายนะเดบาร่าไม่ได้สถิติส่วนตัวคือแฮตทริกนะครับ ไม่เป็นไรนัดหน้ายิงใหม่นะดิบาร่า ขอแฮตทริกเลยตอนนี้เปิดสนามดิโอลิมปิโกนะใช่ป่าวะชื่อสนามโรม่าก่อนนี้เปิดบ้านพบกับทางด้านใครนะ เอ่ออูดีเนเซ่ น่าจะใช่แล้วนะถ้าจำชื่อไม่ผิดผมไปนั่งหาพยายามนั่งฝึกอ่านชื่อทีมใน Serie A อยู่นะครับ ก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยไม่ค่อยได้ดู Serie A เท่าไหร่ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้านโรม่านะครับผมวันนี้ผมเปลี่ยนระบบเป็น สี่ สาม สาม Attack นะ ก็คือผมไปส่องแผนฝั่งเขามาคือฝั่งเขาเนี่ยกองกลางเยอะหน่อยก็อาจจะยัดตรงกลางเพิ่มเป็นสามนะครับเอาเดเบล่าดึงลงมาเป็นกลางรุกนะ ก็ตามนี้ครับผม วันนี้ผมส่งซานเชสเป็นตัวจริงนะครับ แล้ว line up สิบเอ็ด ตัวจริงของด้านอูดิเนเซ่นะครับผมวันนี้เข้ามาในระบบ ห้า สอง สาม นะ หลังแน่นๆเลย เบรนเนอร์ ก็ตามนี้ครับผม line up ของทางด้านอูดิเนเซ่นะ ห้า สาม สอง เกมเริ่มขึ้นแล้วครับ ทางด้านอูดิเนเซ่เป็นฝ่ายเขียวเริ่มก่อนมาในชุดสีเหลืองนะ ฝาก โอ้โหจะถึงเดเบล่าไม่ถึง อูดิเนเซ่เขามาเป็นชุดเลยว่ะเฮ้ยแล้วหลุดมาหมดอย่างนี้กดเลยลูกนี้แล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผม โอ้โหหลัง หลังวันนี้หลุดหมดเลย เฮ้ย โดนแล้วเรียบร้อยครับผมโรม่า โดนไวด้วยและประตูขึ้นนำของด้านอูดิเนเซ่นะผมจากทางด้าน โตวินใช่ป่าวะ ซานเชสมาต้องเอาไว้นะ มาแล้วฮามิดเติมไว้ฮามิด ให้โดบิกโดบิกยิงลูกนี้แล้วหนึ่งประตูหนึ่งครับผมอ่า อ้าวโดนไว้ได้ไวเหมือนกันนะครับโรม่านาทีเดียวเองเอาประตูตีเสมอคืนมาได้ผมกลับเข้าสู่เกมเรียบร้อยโรม่า เอาบรันเนอร์บรันเนอร์ฮามิดตามไม่ทันแล้ว เอ๊บ ต่อกลับขึ้นหลังไปครับไปยูโรแล้วยิงลูกนี้ ฮะ ทำไมโดนอย่างนั้นหลวงพี่เด โอ้ย คือ โดนง่ายแท้ แล้วโรม่าโดนขึ้นนำอีกครั้งนะครับจากทางด้านโรบิก ก็ต้องเอาคืนให้ไวอีกครั้งเหมือนกัน เดี๋ยวเวลาวิ่งแล้ว โรบิกพลิกมาได้เอาแล้วได้โอ้โหแต่ว่าโดนจี้ไปก่อนช้าไปนิดนึงนะโรบิก เบรนเนอร์เจอซิตันเต้แล้วเอดิก้าเอดิก้าจิ้มได้ครับผม แล้วแก้วมาซานเชส เดี๋ยวเวลาวิ่งแล้วให้เดเวลาไปมาไม่ล้ำครับผม โรบิกตรงกลาง กีเทนอีกทีนึง กีเทนหนีไปแล้วยิงด้วยนี้แล้วเซฟได้ได้ไหมอีกทีนึงไม่ได้ครับผมตรงกลางเก็บได้ไหม โอเคบอลสองอยู่ที่ คาเดียกูครับผมให้กีเทนไป กีเทนทำไง ให้ตรงกลางที่โรบิก โรบิกพลิกได้โอ้แต่ว่าโดนจี้ไปก่อนไม่ฟาวด้วยครับ คีตันเต้แล้วเหลือเวลาไม่ถึงห้านาทีครับผมเราต้องเอาประตูตีเสมอให้ไวนะในช่วงครึ่งแรก ซานเชสวิ่งไปน้องซานเชส ซานเชสครึ่งก่อน แล้วไหลจะไหลให้โดบิกแต่ว่ายังได้อยู่ครับซานเชสยังเก็บได้แล้วพลิกหนีคามาร่ามา ตัวใหญ่ด้วยนะซานเชสเรา แอสซิสหรือเปล่าแอสซิสหรือเปล่าลูกนี้แล้วกีเทนกีเทนยิงโอ้แล้วหนึ่งสองลูกสองครับผม ยังได้อยู่นึกว่าจะไม่เข้าแล้วเมื่อกี้ที่เงียบไป โอ้แล้วได้ช่วงทดครึ่งแรกด้วยนะ มากีเทนฟอร์มเริ่มดีครับผม เมื่อนัดที่แล้วก็ยิงไปนัดนี้ก็ยิงอีกครั้งนะกีเทนแล้วช่วงโค้งครึ่งแรกได้ประตูตีเสมอหมดเลยหรือเปล่าก็หมดลงเรียบร้อยครับผมกับครึ่งแรกโรม่าเสมอกับทางด้านวีเนเซ่สองประตูสองนะ ก็ไม่คิดในฝันว่าจะเสมอมาเสมอกับวีเนเซ่คามาร่าเกินตรงกลางไปครับไปเยโร ซานเชสมาช่วยเกมรับครับขยันจัดดาวรุ่งคนนี้ ให้ไปด้านกว้างครับผมกีเทน กีเทนสับอยู่แต่ว่าข้างล่างคาริโอกูเติมแล้วไอ้น้อง รู้จักว่าคาริโอกูของไบตันโอ้ อย่ารู้จักเลย มาแล้ว มาแล้วฮามิตามหน่อยฮามิตามหน่อย อะไรมาเอดิก้า เอดิก้าจิ้มแล้วตรงนี้ อันนี้หลวงพี่เดล่างโดนเจ็ดศูนย์ป่ะเนี่ย ทำไมปัดแล้วไม่ออกเลยอ่ะกูซื้อโอนาน่าดีกว่าอย่างเงี้ย ลูกนี้ครับผมเอดิก้า พิงอยู่แต่ว่าโดนเขาพลิกยิงได้หลวงพี่เดปัดแล้วนะแต่ไม่ออก บอลน่าจะแรงอยู่นะเนี่ยปัดแล้ว ยกมาตรงกลางเอดิก้าได้ไหมเอดิก้าหม่งได้ผมกิตันเต้ ให้ซานเชสไป แล้วโดบิกวิ่งแล้วไหลให้โดบิกลูกนี้ แล้วซานเชสยิงลูกนี้แล้วสามต่อสามครับผมเดบิวต์ประตูแรกของด้านซานเชสนะ โอ้ลูกนี้ไหลให้โดบิกนะครับแล้วคืนเดเบล่าเดเบล่าชิงให้น้องอีกทีหนึ่งแล้วแปรด้วยขวาลูกนี้ ก็เรียบร้อย มีประตูแรกของในชีวิตของทางด้านซานเชสแล้วนะ เอดิก้าฮามิช่วยกันหน่อยจะหมดแล้วแล้ว เอดิก้าจิ้มได้แล้วได้สวนกลับเหลือเวลาถึงสองนาทีจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วนะของครึ่งหลัง เนี่ยเดเบล่าวิ่งเลย เดเบล่าวิ่งเลยแล้วให้เดเบล่าไปช่องนี้สวยมากโรบิกตรงกลางฝากโรบิกก่อน ให้ กีเทนตุลามาประตูแรกโอ้ไม่ได้ครับ คอนเนอร์น่าจะเป็นเพย์สุดท้ายนะเรียกซานเชสขึ้นมา มาชินี่ แล้วให้ตูรามอีนี้แล้วสามสี่ประตูต่อสาม โอ้วันนี้ เดบิวต์ประตูแรกกันสองคนเลยนะ ทั้งซานเชสแล้วก็ตูราม พี่สนุปบล็อกของเรา พลิกเอาชนะได้ด้วย ในช่วงโค้งของครึ่งหลังนะครับ โอ้ดีใจกันยกใหญ่ว่ะ คือลูกนี้คอนเนอร์ใช่ไหมผมไม่คิดว่าจะเปิดถ้าเปิดเนี่ยผมว่าเสียแน่นอน ก็เลยพยายามเรียกซานเชสมาเล่นสั้นนะแล้วเคาะกันอยู่ที่หน้าปากประตู แล้วตูรามว่างพอดีจิ้มไปลูกนี้ครับผม ได้ประตูขึ้นนำแล้วโรม่า ก็ยังไงหมดหรือเปล่าก็หมดลงเรียบร้อยครับผม วันนี้โรม่าเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอูดิเนเซ่ไปสี่ประตูต่อสามนะ เกือบแล้ววันนี้ วันนี้หลวงพี่เดดูรั่วๆนะครับ เซฟไม่ค่อยได้เลยวันนี้ ก็ยังดีครับผม เพื่อนยังยิงเยอะนะ กฎของพี่จ๊าบคือยิงให้เยอะกว่าที่เขายิงเรามาแค่นั้นเองครับผม ก็อัปเดตตารางคะแนนในลีกกันก่อนนะ ตอนนี้เล่นไปห้านัด มีสิบห้าแต้มก็คือเรายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายด้วยเนี่ย อุ้ยไม่เอาอย่าพูด พูดแล้วมันเดี๋ยวแม่งแพ้ก็ที่สองเป็นโบโลญญานะ ที่สามเป็นมิลาน ที่สี่เป็นยูเว่นะ อุ้ยแชมป์เก่าไปอยู่อันดับห้านะครับ ปีนี้เล่นมาห้านัดมีสิบสองแต้ม ก็ สบายใจขึ้นมาหน่อยนะครับโรม่า ตอนนี้ก็ถือว่านำ ก็ยังไม่โด่งเท่าไหร่ แต่ว่าเรายังไม่แพ้ไม่เสมอใครเลย ก็ฟอร์มดีนะครับโรม่า เดี๋ยวเราไปลุยเกมที่ในยูโรป้าที่เจอกับสแตนดาร์ดเลยครับผม ก็โดบิกขึ้นข้างหน้าหนึ่งนะ ของสำนักข่าว ก็มีลงห้านัดนะ มีห้าแอสซิสต์เจ็ดประตู แมตช์เรตติ้ง เก้าจุดสาม เลยนะครับ ก็คือแอสซิสต์ต่อแมตช์เนี่ยคือ หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะ โดบิก เป็นกองหน้าที่เราขาดไม่ได้เลยตอนนี้ แล้วก็เดเบล่าอีกคนนะ ก็มาครับวันนี้เปิดสนามโอลิมปิโก ในนัดยูโรป้านะครับ พบกับทางด้านสแตนดาร์ดนะ ก็วันนี้ได้ลองแผนใหม่ด้วยนะ วันนี้เราก็ต้องเอาสามแต้ม จากยูโรป้าเหมือนกัน แชมป์ยูโรป้าเนี่ยเราก็ต้องเน้นเหมือนกันนะครับ เราต้องเน้นทุกถ้วยนะ ปีนี้โรม่า สั่งเน้นทุกถ้วยเลยนะครับ นักเตะพี่จ๊าบบอกนักเตะทุกคนว่าปีนี้เราจะเอาทุกถ้วย ปีนี้เราจะเอาที่เป็นแชมป์ ก็ line up สิบเอ็ดตัวจริงของด้านโรม่านะครับผม วันนี้ผมเปลี่ยนระบบเป็น สี่สองสี่ นะ ก็คือดันอยากรู้ว่าภาพเล่นปีกต่ำกับปีก สูงเนี่ย อะไรมันจะต่างกันจะดีกว่ากันนะ ก็ตามนี้ผมวันนี้ผมส่งดาวรุ่งเราสองคนนะ โรแมนยืนตรงกลางคู่ตูรามเลย แล้วก็ซานเชสยืนปีกขวาครับผม แล้ว line up สิบเอ็ดตัวจริงของด้านสแตนดาร์ดนะ มีใครน่าสนใจไหมนี่ เขามาในระบบ ห้าสอง ใช่ปะ ห้า ห้าสามสอง เออ ก็ตามนี้ครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่มั้งสแตนดาร์ดเนี่ย ลีกอะไรนะสแตนดาร์ดก็โรม่าเป็นฝ่ายเริ่มนะครับ มาในชุดสีแดงเลือดหมู signature ของเขา แล้วตรงนี้อยากให้เขาพลิกแล้วยิงลูกนี้หลวงพี่เดย์ยังเซฟได้ครับผม เฮียนัดที่แล้วไม่เซฟเลยนะหลวงพี่ ตูราม เคเฟนตูราม แล้วซานเชสมันวิ่งแล้วซานเชส มาเหลี่ยมนี้ ยิงเลยได้ไหมยิงเลยแล้วลูกนี้อุ้ยชนเสาเกือบเป็นประตู ในยุโรปแรกของซานเชสแล้วกิเทนไล่อยู่แต่ว่าไม่ได้ครับ อินิกาเก็บได้ผมบอลอยู่ที่ตูราม หามีเติมข้างล่างแล้ว ซานเชสวิ่งแล้วไอ้ซานเชสมาพลิก ฝากเดเบล่าให้โดบิกยิงลูกนี้แล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมจากทางด้านโดบิก อุ้ย ดาวรุ่งอุ้ยแผนนี้ก็ดีนะเนี่ย เอามาแล้ว มาแล้ว อย่าแล้วออกมาตรงนี้มาชินี่แล้วโอเคหลวงพี่เดย์เซฟได้ครับผม ออกวันไวครับให้คาเดโอกูไป คาเดโอกูลากมาเองฝากโดบีก่อน ฝากเดเบล่าทีนึงฝากตูรามทีนึงซานเชสวิ่งแล้วไหลให้ซานเชสลูกนี้ตบให้ยิงลูกนี้แล้วสองประตูต่อศูนย์นะผม มา ดิบาล่านี่อุ้ยผมชอบท่านี้เข้ามาเลยนะแล้วชอบรอยสักเขาด้วยตรงแขนนะ เอิบโอเคมาชินี่จิ้มได้แล้วบอลอยู่ที่โรแมนโรแมนหมุนก่อนให้ทางด้าน กีเทน กีเทนจี้ใส่ตรงกลาง โรบิกวิ่งแล้วไหลหลังมาลูกนี้ปั่นลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยผมสามประตูต่อศูนย์ โอ้ยวันนี้ แต่ละคน เล่นอย่างดีครับ มาคาวาร่ามาแล้วคาวาร่ากระชากจะหนีฮามิดแต่ว่าฮามิดโอ้โหฮามิดไปพวดแล้วหลุดมาหมดเลย แล้วตบคืนหลังกลับไป ฮามิดตามเฮ้ยแล้วตกกลางตรงนี้โอเคหลุดกรอบไปครับ แล้วกระชากมาคูบิต้ากระชากมาเองเจอคาดิอูกับกิเทนมาเบรกไว้ เอ้ยแน่เอากิเทนกิเทน ไม่ใช่กิเทนดิคาดิโอกูไปพวดแล้วตัดได้ทีนึงทดน่าจะทดเวลา ใกล้แล้วได้ลูกเปล่าให้กิเทนไปลูกนี้ทดเวลาหนึ่งนาที มาแล้วจามีกิเทนแล้วสี่ประตูต่อศูนย์นะผม จามีกิเทน เอ้ยช่วงนี้ฟอร์มดีกันหมดเลยว่ะ แล้วช่วงโค้งสุดท้ายของครึ่งแรกมีประตูที่สี่แล้วก็หมดลงเรียบร้อยครับผม โรม่าขึ้นนำทางด้านสแตนดาร์ดไปสี่ประตูต่อศูนย์นะ วันนี้เหมือนไปเก็บกดอะไรมาเนี่ย วิต้ารูวิต้า โรแมนไล่บีบอยู่ไล่จี้อยู่ เอ้ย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 แล้วไหลออกมาด้านบนคามาราโมโก้คารามาโมโก้คาราโมโก้ชื่อ แหมอะไรโกโก้โอโอทีม แล้วตรงกลาง เอาแล้วหลุดมาหมดเลยแหละว่าหลวงพี่เดยังปัดได้ครับ คอนเนอร์ทางฝั่งสแตนดาร์ด จะเล่นสั้นซานเชสรู้ทัน ซานเชสโอ้โหโดนพลิกมาแล้วตรงนี้โอเค ยังได้แล้วไหลให้เดเบล่ามาได้สวนกลับประตูที่ห้าหรือเปล่ารอซานเชสวิ่งแล้วซานเชสมาแล้วครับซานเชสมาแล้วครับ อู้ยยังได้อยู่ ซานเชส ฝากเดเบล่าก่อน กีเทนได้ซัดเลยสายลูกนี้แล้วแซห้าประตูต่อศูนย์ไอ้เหี้ยลืมสกอร์ไปหมดยิงกันเยอะเกินกีเทนก็จะแฮตทริก โดบิกก็จะแฮตทริกเว้ยขออีกสองลูกแล้วกันงั้นน่ะ มาเอเดก้าเอก้าบังได้ครับผมเอาแล้วตรงกลางให้ไม่ดี แล้วไหลมาลูกนี้ลวงพี่เดอุ้ยเสา เคลียร์ทิ้งไปก่อน เออ ด้านกว้างมีซานเชสวิ่งแล้ว ซานเชสให้พี่โดบิกได้ไหมแฮตทริกอะ เอ้ยแล้วกีเทนวิ่งมาแล้วให้กีเทนก็ได้กีเทนยิงลูกนี้อืมไม่ได้ยังบอลสองเป็นของทาง โรม่าอยู่นะปั่นลูกนี้แล้วอู้ super save ครับผม แต่ส่วนกลับของทางด้านสแตนดาร์ดแต่ว่ามาชินี่เก็บได้ครับผม ตูราม โดบิกวิ่งแล้วกีเทนกีเทนแฮตทริกหรือเปล่าแฮตทริกของจามี่กีเทนผมหกศูนย์ไปแล้ว โอ้โหนัดนี้ยิงกันตีนแตกอะ โอ้ยิงแล้วยิงอีก มาแล้วคนแรกแฮตทริกไปแล้วนะเหลือโดบิกครับผมแล้วผมขยับสามคนนะครับส่งทางด้านแคมเบราแทนมาชินี่นะ นิโคเซเลสกี้แทนกิเทนแล้วก็โบ๊บแทนโรแมนนะผม ตูรามตัดได้ไหม ให้ข้างล่างมาครับคามาร่าคามาร่าจะหนีคาริโอกูคาริโอกูได้ไหม แล้วล็อกมาหายหมดเลยแล้วลูกนี้ยิงลูกนี้ลงพี่เดงเซฟได้ครับผม คอร์เนอร์ทางฝั่งสแตนดาร์ดนะครับ คอร์สมาลูกนี้ซานเชสก็มงเคลียร์ไป รอเซกี้ให้ซานเชสอีกทีนึง มาเติมกันหน่อยวัยรุ่นตูราม แล้วให้ซานเชสมาลูกนี้อย่างสวย เปเลสกินีหรือเปล่าไม่ใช่เดบล่าแล้วซานเชสกดด้วยซ้ายด้วยขวาลูกนี้แล้วเรียบร้อยผม เจ็ดประตูต่อศูนย์ เจ็ดศูนย์พูนสวัสดิ์ก็เรียบร้อยโรม่าเป็นบ้าว่ะวันนี้ ทดเวลาสองนาทีนะก่อนหน้า เตะลูกนี้ก็น่าจะหมดลงตรงนี้แล้วครับ หมดหรือยังเอดิก้า ก็หมดลงเรียบร้อยครับผมโรม่าชนะทางด้านสแตนดาร์ดไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะ เยียสกอร์แม่งคุ้นชิบหายว่ะ ก็วันนี้เหมือนเป็นบ้ากันนะครับนักเตะโรม่าข้างกันจัดยิงไปคนละลูกสองลูกสามลูก ก็จามี่กิเทนเหมือนจะแฮตทริกนะครับแต่เสียดายโดบิกไม่ได้แฮตทริกด้วยอีกคน ก็วันนี้บ้าขึ้นนะครับ นักเตะโรม่า ทำได้เยี่ยมกันทุกคนเลยก็มาสรุปผลการแข่งขันวันนี้ก่อนนะครับก็วันนี้เราไปเยือนทางด้านสเปเซียเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะ แล้วก็เล่นในบ้านพบกับทางด้านอูดิเนเซ่นะก็เฉือนชนะไปได้สี่ประตูต่อสามเหมือนกันเกือบเสมอนะครับ แล้วแมตช์ท้ายเป็นนัดยูโรป้านะเราเอาชนะทางด้านสแตนดาร์ดไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะก็ เจ็ดศูนย์ พูนสวัสดิ์ก็แล้วในแมตช์หน้านะครับเรามีเยือนทางด้านเบอร์กาโมนะแล้วก็เล่นยูโรป้ากับวาเลนเซียปิดท้ายด้วยเยือนโบโลญญาครับผม ก็ part นี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะอ๋อคนติดตามผมใกล้จะถึงหนึ่งร้อยละฝากติดตามให้ถึงหนึ่งร้อยทีเลขสามหลัก ใน YouTube ครั้งแรกในชีวิตนะครับก็ถ้าชอบซีรีส์อะไรอย่างนี้ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย